เหล็กเดียวผู้ต้องหาเป็นคน
อืม
ที่นี่มาแล่ผู้ต้องหาที่เป็นช้างมั่งนี่ว่าครับเพราะว่าช้างป่าเข้าทำลายตอนทุเรียนของชาวบ้านเสียหายจำนวนห้าสิบห้าตอนในพื้นที่ตำบลไอเวงอำเภอเบตงจังหวัดยะลาเจ้าหน้าที่เนี่ยแหล่งผลักดันออกนอกพื้นที่ครับ
อืม
เจ้าหน้าที่หน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาติบางล่างที่บลสามครับพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่หน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาติบางล่างที่บลเซรวมกับผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่เจ็ดบ้านดอนตำบลไอเวงอำเภอเบตงจังหวัดยะลาพร้อมกับชุดอซอชุดคุ้มครองตำบลไอเวงออกติดตามช้างป่าหลังได้รับแจ้งจากชาวบ้านในพื้นที่ตำบลไอเวงนะครับว่ามีช้างป่าเนี่ยออกมาทำลายตอนเรียนของเขาเสียหายจำนวนห้าสิบห้าตอนด้วยกันซึ่งเป็นตอนเรียนอายุสิบปีของนายจะเออเซเลียงครับนอกจากนี้ยังได้รับแจ้งจากชาวบ้านที่หมู่ที่สองตำบลตาเนาะเมเราะนะครับฟังอังหมอเล้าว่ามีช้างป่าเนี่ยเข้าไปพลักตอนเรียนของเขาจนล่มไปไล่ตอนเพื่อที่จะกินลูกเรียนครับ
อืมสู้ไล่ตอนจริงนะคะเป็นตอนที่อายุสิบปีด้วยกำลังให้ผลผลิตเลยนะคะเจ้าหน้าที่ก็เลยรวมกันค่ะเข้าไปสำรวจพื้นที่ตามที่เกษตรกรขอร้องขอความช่วยเหลือมานะคะในการที่จะผลักดันช้างป่าให้ออกนอกพื้นที่สวนผลไม้ของชาวบ้านส่วนสาเหตุที่ช้างป่าออกมาหากินในชุมชนนะคะเนื่องจากว่าประเทศเพื่อนบ้านเนี่ย
นั่นแหละ อืม ครับ อืม
มีการสัมปทานป่าทำให้เกิดการตัดถนนผ่านกลางป่าเลยค่ะแล้วก็มีการแยกป่าออกเป็นซ่องฟังก็เลยทำให้เส้นทางอาหารของช้างป่าเนี่ยลดลงนั่นเองป่าเนี่ยยิ่งแหลกลงด้วยก็ทำให้ขาดทางน้ำอาหารแล้วก็อยู่ในถิ่นเดิมไม่ได้ก็เลยต้องออกมาหากินในพื้นที่ไกลออกไปถึงชายป่าหรือว่าออกนอกป่าเข้ามาในเขตชุมชนนั่นเองนะคะเมื่อพอแปลงพืชสวนพืชไร่ก็เลยเข้าไปกินนั่นแหละอย่างที่เห็นโตกะตอนเรียนก็ไล่ตอน
อืม ครับ อืม มันนะจริงๆเรื่องนี้นายเห็นใจถูกฝ่ายเลยนะเห็นใจต่างเกษตรกรนะจะเป็นคนปลูกลูกเรียนเพราะว่าอะไรเพราะว่าเรียนสิบปีเนี่ยมานายพ้นผลิตแล้วซึ่งที่สำคัญเรียนนี่ปลูกที่หนึ่งมานายพ้นผลิตระยะยาวกินไปแต่สิบสิบปีนั่นแหละดังนั้นเนี่ยถ้าของเขาเดี๋ยวลมเดี๋ยวเดี๋ยวโคนเดี๋ยวเดี๋ยวที่หายแต่ก็ทำให้พ้น
ค่ะค่ะ อื ม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
รายได้ของเขาก็น้อยไปกันเห็นใจช้างเหมือนกันเพราะว่าช้างก็ไม่มีที่อีไปกินแต่ไหนก็ต้องออกมากินแต่ชาวบ้านใช่ไหม
ค่ะ ใช่ใช่ใช่ คือกลายเป็นว่าเทเทห้ากินเทยูเนี่ยคือเหมือนกับว่าทุกบุกรุกนั่นแหละอ่าแล้วก็ก็เลยทำให้กลายเป็นว่าปลาเนี่ยทุกแบ่งออก
อืม เป็นกลึงนึงแซนแต่ว่าเก้าอี้ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะเลือกเกี่ยวว่ากลึงเสกนี่อย่างเดียวได้เลยข้ามถนนไปไม่ได้
ถึงทีนี้ก็ อื ม มัน ใช่ก็เลยนั่นแหละออกมาหาอะไรกินตามชุมชนก็เรียบร้อยไปเลยห้าสิบห้าตอนค่ะตอนทุเรียน
อืม นั่น